เป็ดมาแล้วนะครับน่ารักมาก เออมาแล้วมาแล้ว นี่นะครับคือไฮไลท์ มาอีกแล้วนะครับกับ Champ yummy นะวันนี้เราจะพามาเที่ยวโครงการเดอะ เดอะเทลทรีนะครับเกอคาเฟ่เป็ดนะนี่นะ
โครงการเป็ด คาเฟ่เป็ด
ดูทางเข้านะครับ
ค่ะค่ะ
โอ้โห ดูทางเข้านะครับ ยังกับหมู่บ้านอ่ะ
อย่างกับหมู่บ้านอีกนะ
อ่า โอ้โห สุดยอด
อย่างกับหมู่บ้านอีกนะ
ไม่น่าจะใช่ อ่ะ คาเฟ่เป็ดคาเฟ่เป็ดโอ้โห ดูซ้ายกับขวานะครับ อาจจะหลงทางหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าดูบรรยากาศนะทางเข้ามานะครับ
มันอาจจะ
แล้วเราก็จะ หาที่จอดรถได้เลย
กิน
นึกว่าในนึกว่าหมู่บ้านนะเนี่ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะจริงๆแล้วคือคาเฟ่เป็ดนะครับ ว้าวเข้ามาแล้วพาธันวาเข้ามาแล้ว อันนี้นะครับไหนธันวาธันวาได้อาหารเป็ดมาแล้วนะครับเดี๋ยวธันวาจะไปเลี้ยงเป็ดนะ
หมา
โอ้โหบรรยากาศนะ อ่านี่นะครับโอ้โห สวยมากดูนะครับ นี่เหมือนคิดว่าเหมือนหลุดออกมาจากต่างประเทศนะจริงๆแล้วไม่ใช่นะธันวาธันวาธันวาให้อาหารเป็ดแล้วนะครับ อันนี้นะคุณหม่ำกับธันวาก็ให้อาหารเป็ดอย่างสนุกสนานนะ เป็ดอะไรวะสะอาดจัง เป็ดสะอาดมากเลยนะครับสะอาดกว่าเราอีก
สะอาดกว่าเราจะอาบน้ำสะ
อโอ้โหบรรยากาศสวยมากนะครับ
ระวังนะลูกระวัง ตรงนี้เขาก็ให้ขึ้นแล้วแล้วมันจะ
ใช่ใช่ไปฝั่งนู้นก็ได้ ไปดูเป็ดแมนดารินก่อน
แล้วก็ แล้วก็ มันจะอยู่ในกรงหรือว่าออกมา
หมายถึงอะไรเป็ดเหรอ
ใช่
มันมันอยู่ที่สระไง
อ๋อ
อ่ะ คาเฟ่เป็ดร้านนี้จะอยู่ย่านมีนบุรีนะครับ
ย่านมีนบุรีเขาเขียน
เอาเป็น ห้ามเข้าเด็ดขาดนะธันวาบอกทางนี้ก็ได้ อ๋อทางนี้ก็มีเป็ดมีปลาด้วย ว้าว ธรรมชาติสวยๆเลยนะครับว้าวปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากเลย เป็ดอะไรสะอาดจังวะ <laughs> โอ้โห สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับโอ้โห ที่ถ่ายรูปเยอะมากนะสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะ นี่นะครับแล้วจะพามาดูบ้านเป็ดนะอันนี้คือบ้านเป็ดนะครับนี่นะครับไปดูบ้านเป็ดนะครับโอ้โหสุดยอด
ยอดครับ
<laughs> นี่ไงนี่ไงเป็ดแมนดาริน
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
น่ะเป็ดแมนดารินนั่นนะมันมาอีกแล้วนะนู่นนะตัวนั้นโอ้ยมีหงส์ด้วย หงส์ด้วย ให้มันอีกให้มันอีก
มาไปมาตุ้ม
ผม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 กำกำกำแล้วก็โยน
ให้อาหารเป็ดครับโอ้แม่ อาหาร
หงหง
โห
อันนั้นนะหง ดูด้วยมีหงด้วยนะครับโอ้ อันนี้ก็เป็ด สวยงามนั่นนะครับเป็ดแมนดารินนะครับนี่ แต่สีมันจะไม่สวยเหมือนต่างประเทศเนาะมันอยู่บ้านเราอากาศร้อนสีอาจจะไม่สวยนะครับ อืม
เราไปให้หัว
ฮะหงหงเราไปไม่ได้
เป็ด
โอ้นี้ดูบ้านเป็ดดิน่ารักมากคุณเห็นบ้านเป็ดไหม
น่ารักชิมนี้
คือสายพันธุ์เป็ดนะ นี่เป็ด WildDuck แล้วก็เป็ดแมนดารินนะครับ มีอยู่สี่สายพันธุ์นะเฉพาะในบ่อนี้นะครับ ก็มีหง หงหงขาว แล้วก็เป็ดปากแดงอ่าอ่านี่นะสันวาประดับไปด้วยดอกไม้นะครับไปไปต่อผมถืออาหารผมมาด้วย ดูบรรยากาศนะครับ ดูดูบ้านเป็ดนะอันนั้นคือบ้านของเป็ดนะครับ งานนี่นะครับ เป็ดสะอาดมากเลยอะ
จะขอจับได้ไหม
แล้วตัวก็น่ารักพอดีเลย น่าจะไซโล <laughs> คุณมา น่าจะไซโลนะ
โอ้ยพอดี
น่าจะไซโลนะครับ เป็ดอะไรก็สะอาดมากเลย สะอาดจริงอ่ะ ยอมรับเลยว่าเป็ดสะอาดมากๆนี่นะครับคือไฮไลท์นะ เขากำลังจะไล่เป็ดเข้าบ้านนะครับ นี่นะเป็ดเป็ดเป็ดกำลังจะเข้าบ้านแล้วนะครับ เป็ดมาแล้วนะครับน่ารักมาก เออมาแล้วมาแล้ว นี่นะครับคือไฮไลท์ อ๋อนี่นะครับไปแล้วนะครับ เป็ดกำลังจะเข้าบ้านนะครับ ไฮไลท์นะครับทีเด็ดเลย เราจะเดินไปส่งเป็ดนะครับ ดูนะครับโอ้โหเด็กเยอะมาก ส่งเป็ดเข้าบ้านนะครับนี่คือไฮไลท์นะครับ คนมาส่งเยอะมาก
ไปตามมาไม่
เห็นไหมเคยเห็นเป็ดไหมเท่ไหม
เรียงมันแฝง
ดูดิโอ้โหเยอะมากเลยนะเด็กเด็กมาส่งเป็ดเพียบเลย เห็นไหมมาตรงนี้ ดูนะ คนมาส่งเป็ดเพียบเลย ทีเด็ดเลยนะครับคือส่งเป็ดกลับบ้านนะครับ อ่า ดูว่าคนมาคนรอส่งเป็ดนะครับเพียบเลย
พ่อพ่อพ่อ พ่อ ไป นี่กลัวมาก
<laughs> เท่ไหม
เฮ้
อ๋อไปแล้ว เป็ดขึ้นบ้านเป็ดแล้ว
อ๋อ พี่
<laughs> ยังน่ารักอ่ะ
มาดู แข็งมาก บ๊ายบายเจ้าเป็ดน้อยบ๊ายบายเจ้าเป็ดน้อยไป
แล้วก็จะไปปล่อยตรงนู้น
ไม่ไปไหนอะพี่อ่ะ กลับบ้าน ต้องกลับบ้านเป็ด บ๊ายบายเป็ดบ๊ายบายเป็ด
บ๊ายบายเป็ด
บ๊ายบายเป็ด
นานขับรถขนเป็ดไปแล้ว <laughs> แล้วก็น่าจะไปเป็ดไปปล่อยฝั่งนู้นนะแต่ว่ามันเป็นเขตห่วงห้ามนะครับเราจะไปไม่ได้นะ เราก็จะได้ส่งเป็ดแค่นี้นะครับ ดูเป็ดแมนดารินนะครับสวยมากมาเป็นคู่ด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องคลิป Champ yummy ด้วยนะครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้า
แล้ว เจอคลิปหน้า
บายบาย
แล้วขอเมื่อกี้ผมเห็นเป็ดกระโดดน้ำ
อ๋อใช่ใช่แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับบายบาย
บ๊ายบายน้องเป็ด
บายบายน้องเป็ดนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ
แล้วมาบาย บ๊ายบายนะน้องเป็ด
โอเค
ไปกินข้าวดีกว่า
ไปกินข้าวดีกว่า